สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง Saranromcoinchannel นะครับช่อง YouTube นะครับช่องนี้ SaranromcoinChannel นะครับรับซื้อเหรียญนะครับนี่นะครับรายการเหรียญหลักๆนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับก็สอบถามกันได้หรือว่าดูรายการเหรียญที่ผมอัปเดตทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับถ้าเพื่อนๆมีเหรียญที่ตรงตามที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับก็ ทักไลน์มาได้นะครับ ไลน์ ID 0954124443 นะครับแล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับก็คือ Saranrom888 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับตัวหนังสือจนจบคลิปเลยนะครับก็สามารถ ทักไลน์กันมาได้นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ตรงตามที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ ส่งรูปทิ้งไว้นะครับแล้วผมจะทยอยตอบกลับช่วงดึกๆของทุกวันนะครับก็มาดูกันนะครับคลิปนี้มีเหรียญส่งมา น้องท่านนี้ ทักผมมาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ว่าก็เพิ่งจะมาขายเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับก็ส่งรูปเหรียญมาให้ดูนะครับก็คุยราคากันนะครับแล้วก็ เมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็ตกลงขายนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจากเพชรบูรณ์หรือว่าเพชรบุรีที่ไหนสักแห่งนะครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับก็ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทที่ผมเคยทำคลิปรับซื้อไปนะครับว่าเหรียญหนึ่งอ่ะ ไม่ต่ำกว่า200นะครับแต่ว่าเหรียญนี้ที่ผมซื้อมาเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมา500นะครับก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของเหรียญได้อย่างดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าพูดนานไปนะครับนี่นะครับก็ขอปิดชื่อไว้นิดนึงนะครับก็เผยแพร่ชื่อเบอร์โทรผู้อื่นในที่สาธารณะอาจจะผิดกฎหมายได้นะครับก็ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ เหรียญ10 บาทนะครับขายได้500เพื่อนๆคิดว่าน่าสนใจไหมครับลองดูกันนะครับดีกว่าเอาไปใช้นะครับลองสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับก็ใส่ซองมาอีกทีหนึ่ง ใส่ซองมาค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ โอ้โหใส่ซองมาใหญ่มากนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค นะครับเลขที่บัญชีพร้อมนะครับเดี๋ยว ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารสีเขียวนะครับตัวนี้นะครับให้กับน้องท่านนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ นี่นะครับก็ส่งมา2เหรียญนะครับ2เหรียญนี้550นะครับนี่หลายๆท่านคงเห็นแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ Error Coin นะครับ10 บาท Error Coin เหรียญนี้ขายได้หลายร้อยนะครับเนี่ยเหรียญนี้ผมซื้อ500นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวดูเหรียญนี้ก่อนเหรียญนี้คืออีกเหรียญหนึ่งที่ส่งมาด้วยตัวนี้ไม่ใช่ตัวหลักๆที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับแต่ว่าส่งมาขายได้พร้อมกับตัวหลักๆนะครับนี่นะครับ เนื้อเกินมีเรือตัวนี้นะครับ ผมซื้อไม่เกินเหรียญละ20 บาทนะครับเหรียญเนื้อเกินมีเรือตรงนี้นะครับ ตัวนี้พบเจอบ่อยนะครับจะพบเจอในปี49ปี51แล้วก็ปี37นะครับ นี่นะครับลองสังเกตดู แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวหลักๆที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับผมสามารถช่วยซื้อได้ในกรณีที่มีเหรียญตัวหลักๆส่งมาขายนะครับแล้วก็ผมช่วยซื้อตัวนี้ได้ในราคาเหรียญละไม่เกิน20 บาทนะครับถ้ามีเหรียญตัวนี้ประมาณ10 เหรียญหรือเท่าไหร่เนี่ยเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับจะส่งมาผมยังไม่รับนะครับให้เก็บไว้ก่อนเก็บรออะไรรอให้ท่านมีเหรียญตัวหลักๆก่อนหาตัวหลักๆให้ผมด้วยนะครับตัวนี้ผมจะช่วยซื้อนะครับเหรียญละไม่เกิน20 บาทนะครับตัวนี้ ก็รับซื้อช่วยซื้อได้นะครับคราวนี้มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับตัว หน้าปกคลิปเลยนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ เหรียญตัวนี้เป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin นะครับนี่นะครับ เรียกว่าเหรียญ ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับเห็นไหมครับเห็นร่องรอยตัวนี้ไหมครับมีการลักษณะของการเคลื่อนนะครับ อันนี้ขอบนอกตัวนี้ไส้ในนะครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับเห็นไหมครับจะสวยงามนะครับได้สมดุลอันนี้คือเหรียญผิดปกติเห็นไหมครับมันไม่ได้สมดุลแต่ว่ายังไม่ชัดเจนเดี๋ยวลองมาดู นะครับด้านหลังเป็นยังไง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ลักษณะการล้นของเหรียญนะครับ ขอบนอกล้นมาด้านในเดี๋ยวชัดไหมครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวพยายาม หามุมกล้องให้ชัดนี่นะครับ เนี่ยตัวนี้ลักษณะการล้นเห็นไหมครับ ขอบนอกสีขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับล้นเข้ามาด้านใน นี่นะครับน่าจะชัดเจนนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเหรียญ ในกลุ่มซื้อขายจะเรียกว่าปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับแล้วแต่เรียกนะครับมันคือลักษณะผิดปกตินะครับเห็นไหมครับตัวนี้คือขอบนอก ล้นมาด้านในนะครับตัวนี้ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200 บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับที่เหรียญละ200 บาทนะครับแต่ตัวนี้คือแจ้งตรงๆเลยก็คุยราคากับน้องเขานะครับ จบราคาที่500 บาทนะครับผมก็ซื้อในราคาเหรียญละ500 บาทนะครับนี่นะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับขออนุญาตทำความเข้าใจนิดนึงเรื่องราคานะครับราคาอยู่ที่ความพอใจนะครับไม่ขอดราม่าไม่ขอมาแบบ ซื้อถูกซื้อแพงช่องนี้ซื้อถูก หรือยังไงนะครับก็ราคาอยู่ที่ความพอใจนะครับผมเสนอน้องเข้าไปนะครับน้องก็ยินดีซื้อขายให้นะครับ ผมเคยแจ้งแล้วว่า ลองส่งดูได้นะครับหลายๆช่องช่องไหนได้ราคาก็คือขายช่องนั้นได้เลยผมไม่ซีเรียสนะครับ ผมจะแนะนำแบบนี้ตลอดนะครับก็ราคา ตกลงกันได้อยู่ที่ความพอใจนะครับผมซื้อมาในราคาที่ผมสามารถไปขายต่อได้นะครับ นี่นะครับ ก็ลองคิดถึงความคุ้มค่ากันดูนะครับว่า พอที่จะขายได้ไหมสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่คุ้มค่าราคาน้อยเกินไปตัวนั้นคือผมก็ไม่มีสิทธิ์จะไปบังคับซื้อนะครับ ก็ไม่ต้องขายนะครับส่วนท่านที่พอใจนะครับการมองเหรียญ การขายอ่ะมันมองได้หลายมุมมองนะครับ คนที่มีเหรียญ คนที่เจอเหรียญเขาก็มองว่า10 บาทแลก500ก็คือโอเคคุ้มนะครับ ส่วนก็อีกคนอีกก็จะมีครับนะครับที่แบบยังไงอ่ะ มันหายากนะไม่คุ้มไม่คุ้มก็ไม่ขายไม่ขายก็คือจบก็คือไม่มีอะไรนะครับก็เก็บไว้รอราคานะครับแต่ว่าถ้าจะขายก็คือ ต้องยอมรับในราคาที่ผมรับซื้อนะครับสูงกว่านี้ผมก็ซื้อไม่ได้นะครับก็คือผมไปขายขาดทุนผมก็จะไม่ซื้ออะไรที่มันเสี่ยงต่อการขาดทุนนะครับเพื่อนๆอย่าทำนะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> พูดไปเรื่อยนะครับขอพูดเรื่องเหรียญต่อนะครับนี่นะครับสังเกตได้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆเนี่ยขอบนอกล้นมาด้านในนะครับขอบนอก วงนอกนะครับเหรียญมันจะมีเหรียญน่ะมันจะประกอบด้วยขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับ นี่นะครับดูแบบเนี้ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ แต่มันมีร่องรอยของการแบบ ผิดปกตินะครับเพื่อนๆต้องลองพลิกดู ถ้าเป็นแบบนี้ขายได้นะครับถึงไม่ขายผมก็เก็บไว้นะครับไม่ส่งมาขายผมก็คือผมก็อยากจะมาแนะนำให้ท่านเก็บให้ท่านสังเกตนะครับถ้าเจอแบบนี้เก็บอย่าเอาไปใช้นะครับขายได้ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มายังไงอะรีวิวให้ดูนะครับว่า เหรียญพวกนี้ มันยังพบเจออยู่จริงๆนะครับผมก็ได้ผ่านมือมาไม่ต่ำกว่า 50-60 เหรียญแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ย ชุดนี้ผมก็รอจัดส่งอยู่นะครับอันนี้คือลูกค้าโอนเงินมาแล้ว เนี่ยตัวเนี้ย2เหรียญเนี่ยนี่นะครับอันนี้ก็ปี32เหมือนกันแต่ตัวนี้คือเดี๋ยวจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับคือโอนเงินมาแล้วแต่ว่าฝากไว้ก่อนนะครับ รอหลายๆรายการหรือว่า <laughs> รอหลายๆรายการค่อยส่ง <laughs> นี่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆตัวนี้ขายได้จริงนะครับก็มีราคาจริงๆเชื่อผมนะครับเพราะว่าผมก็ซื้อมาจริงๆน้องเขาเจอจริงๆนะครับทุกอย่างที่ผมพูดผมเน้นกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับไม่เน้นขายฝันหรือว่า สร้างนิยายมาหลอกนะครับเนี่ยเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะทำการโอนเงินให้กับน้องเขานะครับเนี่ย20 บาทนะครับแลก550ถ้าใครคิดว่าคุ้ม ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับถ้าใครคิดว่าไม่คุ้มท่านก็เก็บไว้ก่อนนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยก็แค่นี้ง่ายๆนะครับซื้อขายกัน นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ไปลองสังเกตดูนะครับถ้าคนที่สังเกตคนที่รู้แล้วก็สังเกตคือคนที่ ไม่ยอมทิ้งโอกาสนะครับโอกาสผ่านเข้ามาเนี่ยเหมือนมีเหรียญผ่านเข้ามาเราพลิกดูนะครับถ้าท่านไม่ทิ้งโอกาสท่านก็อาจจะเจอเหรียญตัวนี้เหมือนกับ น้องท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญมาขายผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบันทึกคลิปเสร็จผมก็จะทำการโอนเงินให้กับน้องเขานะครับเรื่องจริงแน่นอนนะครับถ้าคิดว่าคุ้มก็ขายถ้าคิดว่าไม่คุ้มก็เก็บไว้ก่อนนะครับง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากช่องไว้อีกนิดนึงนะครับช่อง SaranromCoinChannel นะครับรับซื้อเหรียญซื้อจริงแน่นอน 100% นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ตรงตามที่ผมรับซื้อนะครับติดต่อง่ายนะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็สลานลม888นะครับผมเพิ่มไลน์ติดต่อเป็น2 ไลน์ ID นะครับหลายๆท่านบอกว่าติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้นะครับติดต่อได้นะครับลองทักกันมาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ